เมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ มีการเปิดตัว Mass Effect Legendary Edition เวอร์ชัน Remaster ของเกม RPG sci-fi ในตำนาน Mass Effect 3 ภาคแรก ซึ่งเวอร์ชัน Remaster เนี่ย จะมีการปรับปรุงกราฟิก ปรับปรุง gameplay ปรับปรุงอะไรต่างๆ ให้ดีขึ้น ทั้งมุมกล้อง ตัวละคร และ UI โดยมันจะมาในรูปแบบ 4K และลงให้กับเครื่อง PlayStation Xbox และ PC ซึ่งผมคิดว่าแฟนๆ เกม Mass Effect จะต้องถูกใจแน่นอน ตัวเกมน่าจะวางจำหน่ายวันที่ 14 พฤษภาปีนี้ครับ ใครสนใจก็รอเล่นกันได้ แต่ว่าตอนนี้ตัวเกมยังไม่ถึงวันวางจำหน่าย แต่ว่าก็มีดราม่ามารอแล้วครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ ตัว remaster ของ Mass Effect ในภาคนี้ จะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหลาย ๆ อย่าง รวมถึงมุมกล้อง และนั่นแหละครับที่ทำให้เกิดดราม่า ซึ่งมันก็ประหลาดดีครับ เพราะว่าดราม่านี้มันเกี่ยวกับตูดของตัวละครที่ชื่อว่ามิรันดาพอตัวเกมเริ่มเปิดตัวสำนักข่าวเกมหลาย ๆ สำนัก ก็ลงข่าวว่าจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ปรับมุมกล้องไม่ให้ส่องตูดตัวละคร อะไรแนว ๆ นี้ ก็เลยเริ่มมีคนออกมาบ่นครับ ไม่พอใจว่านี่มันการเซ็นเซอร์นี่หว่า คือในซีรีส์ Mass Effect มันจะมีหลายช็อตมากเลยครับ ที่กล้องโฟกัสไปที่ตูดของมิรันดา จริง ๆ ตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครที่สร้างขึ้นมาเพื่อขายความเซ็กซี่นั่นแหละพอมีข่าวว่าจะเปลี่ยนมุมกล้องบางมุม แฟนๆ ก็เลยเริ่มไม่พอใจครับ แต่ผู้พัฒนาเขาบอกไว้แบบนี้ครับ เขาไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก คือไม่ได้ทำการเปลี่ยนโมเดลตัวละคร ลดขนาดตูดเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ แต่สิ่งที่เขาเปลี่ยนเนี่ย คือเปลี่ยนให้มันเหมาะสมกับฉากเท่านั้นเอง แล้วในข่าวเนี่ยเขาก็บอกว่าเปลี่ยนแค่บางช็อตเท่านั้น ซึ่งช็อตที่เขาน่าจะเปลี่ยน ก็น่าจะเป็นช็อตนี้ครับ จริงๆช็อตนี้เนี่ยเป็นช็อตที่ตัวละครมิแลนดาเล่าเรื่องในอดีตให้กัปตันเชฟเพิร์ดของเราฟัง ซึ่งเรื่องที่คุยกันอยู่เนี่ยมันก็โคตรดราม่า แต่มุมกล้องมันดันไปถ่ายตูดซะงั้น ฉากนี้ก็เลยอาจจะเป็นฉากที่จะมีการปรับ เพื่อให้มันเข้ากับการเล่าเรื่องมากขึ้น แล้วจากที่ผมดูมาจริง ๆ ตัวเกมเนี่ยไม่ได้จะเปลี่ยนแค่ช็อตถ่ายตูดครับ แต่ก็มีหลาย ๆ อย่างที่จะเปลี่ยนเหมือนกัน ในเกม Mass Effect เราจะเลือกได้ครับ ว่าจะเล่นตัวละครผู้ชายหรือผู้หญิง แล้วตัวละครผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยเขาเลือกใช้แอนิเมชันเดียวกัน บางครั้งฉากตัวเอกนั่งอ้าขา ถ้าเป็นตัวละครผู้หญิง มันก็ดูแปลก ๆ เขาก็เลยจะปรับมุมกล้องอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยความคิดเห็นของผมนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาจะดราม่ากันทำไม คือผมว่ามันก็โอเคแล้วนะ ที่จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้หลาย ๆช็อตในเกม มันเข้ากับเนื้อเรื่อง แล้วความเซ็กซี่หรืออะไรของตัวละครมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ คือตูดของตัวละครมันก็ยังอยู่ตรงนั้นเนี่ย ถ้าเกิดใครอยากดูก็เลือกตัวละครเข้าปาร์ตี้แล้วก็ปรับมุมกล้องเอา นั่นแหละฮะ คือผมเอามาเล่าให้ฟังเพราะผมรู้สึกว่ามันไร้สาระดี ตลกดีด้วยครับ เป็นดราม่าสั้นๆ เอามาเล่าให้ฟังกัน ฟังแล้วคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์คุยกันได้ครับ ส่วนวันนี้ผมหมีเกมเมอร์ขอตัวไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยัง ถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ วันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ